ช่วงนี้ครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับว่าจะมีเทคนิคดีๆจากอาจารย์การุณอย่างไรที่จะทำให้เรานั้นสร้างภาวะผู้นำให้เกิดขึ้นได้ครับ
นะครับข้อต่อไปครับนอกจากบุคลิกภาพคือเรื่องของ ability หรือความสามารถ วันนี้ต้องลองประเมินตัวเองดูนิดนึงว่าความสามารถหรือความชำนาญของเราเนี่ยมันมีในเรื่องของอะไรบ้างนะครับเช่นความสามารถเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องของการแสดง หรือทำอะไรที่เด่นกว่าคนอื่นนะบางทีถามอ้าวมีความสามารถอะไรร้องเพลง มีความสามารถอะไรเล่นกีฬามีความสามารถอะไรกินเหล้าอึด <laughs> แล้วแต่คนนะครับแต่จริงๆเรื่องของความสามารถคือเรื่องของหนึ่งสติปัญญาสติปัญญาคืออะไรบ้างอะวันนี้เราสามารถเปิดรับสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆให้มันเข้ามาเนี่ย ได้มากขนาดไหนนะครับสามารถเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้มากขนาดไหนบางคนเนี่ยต้องบอกว่าบางคนเป็นคนใจแคบพอสมควรนะใจแคบหมายความว่าอะไรหมายความว่าบางทีเจอเรื่องอะไรใหม่ๆปั๊บปิดก่อนเลยเหตุผลเพราะว่าไม่เคยเชื่อ นะครับวันนี้ถ้าเราเปิดใจกว้างๆนะอะไรก็ตามที่มันเข้ามานั่นนะครับมันถือเป็นความรู้แล้วมันสามารถพัฒนาเราได้ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าเราเปิดหนังสือพิมพ์เราจะได้เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสิ่งที่มันทันสมัยบางคนถามว่าอ่านข่าวไปเพื่ออะไรฉันไม่ได้ใช้นี่หว่านะครับแต่มันมีประโยชน์มากกับคนที่เป็นเจ้าของเพราะวันนี้เวลาเราคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับความชอบของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอาจจะชอบคุยเรื่องข่าวก็ได้ถูกไหมนะครับหรือบางทีบางคนบอกชอบอ่านเรื่องของการทำอาหารนะครับเราสามารถใช้ในการที่เราลงภาคสนามได้หมดเลยบางคนบอกฉันชอบดูละครบางคนบอกโอ้โหดูละครแล้วจะไปทำธุรกิจเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมบางคนผู้บริโภคบางคนเนี่ยชอบดูละครถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นคลังความรู้เนี่ยเต็มไปหมดสามารถที่เอาไปใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดีข้อที่2คือเรื่องของการตัดสินใจครับวันนี้เราเป็นคนที่ตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยหรือเปล่าวิธีการตัดสินใจของคนเราเนี่ยหลักๆมันมี2แบบที่เจอบ่อยๆแบบแรกคือเราตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกต้องหรือวันนี้เนี่ยเราตัดสินใจบนพื้นฐานของความถูกใจ นะครับการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยมันก็ต้องมี2อย่างควบคู่กันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความถูกต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ความถูกใจหรือเขาเรียกว่าเป็นการผ่อนปรนนะครับผ่อนปรนคือไม่ยืดจนเกินไปไม่ตึงจนเกินไปไม่สตริกจนเกินไปนะครับในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรู้ก็เหมือนกันวันนี้เนี่ยถ้าทำธุรกิจนะครับถามว่าเรามีความรู้จริงหรือเปล่าในเรื่องนี้เรื่องของผลิตภัณฑ์เรารู้จริงมากแค่ไหนนะครับบางคนรู้ผิวๆแต่บอกว่าพี่รู้ผิวๆแต่พี่ทำยอดได้เยอะ นะครับบางคนบอกรู้ลึกแต่ทำไมทำยอดได้น้อยสิ่งที่มันต่างกันมันต่างกันตรงไหนรู้ไหมฮะเวลานำเสนอวันนี้คนส่วนใหญ่เขาอยากรู้ว่าใช้แล้วมันดียังไง เวลาที่เราไปเล่าต่อถูกไหมครับแต่บางคนเนี่ยกลับไปบ้านปั๊บทำการบ้านอย่างหนักเลยกลับไปท่องว่ามันมีสารสำคัญอะไรบ้างนะฮะพอเวลาเจอผู้มุ่งหวังปั๊บเขาถามว่าน้องตัวนี้มันดียังไงเนี่ยนะครับเล่าอาแบบเป็นอาขยานให้เขาฟังนึกออกไหมฮะบางทีไอ้คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาไม่เข้าใจในเรื่องของสารอาหารถูกไหมนะครับแต่เขาอยากรู้ว่าใช้แล้วมันดียังไงเช่นเดียวกันลงภาคสนามบางทีอยากจะนำเสนอเจลอาบน้ำสักหนึ่งตัว นะครับส่วนใหญ่คนจะอยากจะใช้หรืออยากจะซื้อเนี่ยนะครับบางทีเขาฟังอย่างเดียวเขาไม่ได้อยากตัดสินใจซื้อถูกไหมแต่เขาซื้อก็ต่อเมื่อเขาชอบและดมกลิ่น ถูกไหมฮะเขาชอบและดมกลิ่นเหมือนบางทีเราซื้อของก็เหมือนกันนะครับข้อต่อไปคือเรื่องของความสามารถในด้านการพูด speech เนี่ยนะครับการพูดเนี่ยมันก็มีทั้งแบบตัวต่อตัวกับพูดในที่สาธารณะนะครับเราก็ต้องมีการฝึกเพิ่มมากขึ้นตัวต่อตัวไม่กังวลหรอกเพราะส่วนใหญ่พูดเหมือนกันหมดจานพี่เนี่ยลงภาคสนามเนี่ยโอ้โหยอดตึมนะฮะแต่อย่าให้พี่ขึ้นข้างบนนะจับไมค์แล้วมันสั่นนะครับอันนี้ทุกคนจะเป็นคล้ายๆกันนะครับนอกจากนั้นครับลองไปดูครับในเรื่องของ social skill อันนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากทีเดียวทักษะในการเข้าสังคมของคนแต่ละคนเนี่ยมีความต่างกันมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับ1วันนี้เราเองเป็นคนที่เป็นมนุษย์สังคมหรือเปล่านะครับเช่นชอบออกไปเจอผู้คนชอบคุยกับคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะครับความสามารถในการรวบรวมสมาชิกในการทำกิจกรรมวันนี้เราจะเชิญสมาชิกเชิญทีมงานเนี่ยมาร่วมประชุมได้เนี่ยเรามีความสามารถตรงนั้นไหมบางคนบอกว่ากว่าจะเชิญมาได้แต่ละคนเนี่ยยากลำบากเหลือเกินนะครับหรือข้อต่อไปครับความสามารถในการบริหารหลายๆอย่างไม่ใช่บริหารคนอย่างเดียวแต่ท่านต้องบริหารอารมณ์ของตัวเองให้ได้ด้วยนะครับข้อต่อไปคือเรื่องของความมีเกียรติและนะครับเป็นคนที่กว้างขวางและยอมรับเราจะเป็นคนที่มีเกียรติได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่น นะครับการให้เกียรติคนอื่นก็ให้เกียรติกันยังไงเช่นเวลาที่เราจะทักใครสักคนหนึ่งหรือคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับ สีหน้าสายตาเป็นสิ่งสำคัญมากบางทีเราไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่เป็นคนแบบนี้เจอหน้าปั๊บ สวัสดีน้องเป็นไงอะสบายดีไหมนะฮะคือตากับหน้ามันไปก่อนถูกไหมแต่ถามว่าสมองคิดอะไรไหมบางคนไม่คิดแต่มันทำจนเกิดความชินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เกียรติมันให้เกียรติได้ทั้ง1วาจา2อากัปกริยาบางครั้งเราไปเจอผู้มุ่งหวังที่เป็นกลุ่ม A ขึ้นไปอย่างเงี้ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราโดนเขาดูถูกหรือเปล่านะทั้งที่บางคนเขาไม่มีอะไรหรอกแต่เขาเป็นคนพูดเสียงดังเท่านั้นเองนะครับข้อต่อไปครับในเรื่องของทักษะทางสังคมอย่างที่บอกการมีส่วนร่วมในสังคมวันนี้เรามีหรือเปล่านะครับบางคนตอนเช้าๆชอบไปวิ่งในสวนหย่อมนะครับเราจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆเสมอ บางครั้งเราชอบนั่งร้านกาแฟตอนเช้าจิบกาแฟนั่นนะครับเราก็จะได้เพื่อนใหม่เสมอนะครับทุกๆที่เนี่ยมีคนเต็มไปหมดเลยนะครับเพียงแต่วันนี้เนี่ยเราเองเป็นมนุษย์สังคมหรือเปล่าหรือเราชอบอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะครับก็ต้องดูนะครับข้อต่อไปครับ วิธีการทูตนะครับคือวิธีการทูตคือวันนี้ในเรื่องของการพูดการยอมรับนะครับยอมรับหมายความว่าวันนี้คนทุกคนเนี่ยมีพฤติกรรมหรือลักษณะของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถยอมรับพฤติกรรมของคนในทีมงานได้ไหมเช่นบางคนบอกว่าเขาติดธุระจริงๆเขาไม่ว่างมาจริงๆนะครับแต่เราก็ต้องดูในเรื่องของเหตุผลด้วยบางทีเราก็เกิดการแอนตี้ขึ้นมาทันทีว่าเขาอาจจะไม่อยากแล้วมั้งแล้วเราก็ทิ้งเขาในที่สุดนะครับบางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะต้องพิจารณาด้วยนะครับในฐานะคนที่เป็นผู้นำคราวนี้มาดูยุทธวิธีที่จะทำให้ผู้นำประสบความสำเร็จนะครับง่ายๆนะครับมีไม่กี่ข้อเท่านั้นเองข้อแรกเขาบอกรักษาสัมพันธภาพกับทีมงานให้ดีบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นพยายามอย่าไปติพยายามอย่าไปว่ามนุษย์เนี่ยหลักง่ายๆของมนุษย์คือมนุษย์ชอบรับฟังคำชมมากกว่าคำด่าจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชมได้นะครับแต่วิธีการชมก็อย่าชมแบบ เสแสร้งเนาะเวลาชมใครเนี่ยนะครับเช่นเขาผิวคล้ำตายแล้วน้องขาวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะครับเวลาชมเนี่ยก็อย่าชมแบบเสแสร้งนะครับแต่ก็อย่าพูดความจริงเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่รับความจริง 100% ไม่ได้นะครับเช่นตายแล้วน้องดำขึ้นเยอะเลยนะนี่ตากแดดหรือเป็นมะเร็งเนี่ยอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรพูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรักษาสัมพันธภาพให้ดีนะครับอยากให้ใครรักเราเราก็รักเขาก่อนอยากให้ใครชมเราเราก็ชมเขาก่อนนะฮะอยากให้ใครดีกับเราเราก็ดีกับเขาก่อนง่ายนิดเดียวอยากให้ใครยิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้เขาก่อนเห็นไหมฮะอยากให้ใครยืมตังเราเราก็ แหมที่อย่างนี้นะฮะหรืออยากให้ใครด่าเราเราก็ เห็นไหมฮะ ถ้าทางถนัดนะ ไปดูข้อต่อไปครับทำตัวอย่างที่ดีครับวันนี้เป็นผู้นำเนี่ยสิ่งสำคัญคือเป็นตัวอย่างหรือเป็นแม่แบบที่ดีนะครับจากคำพูดที่เราพูดกันมาบ่อยๆหรือบางท่านเราได้ยินมาบอกไม่ต้องถามนะทำตามพี่นะครับวันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปวิธีการก็อาจจะเปลี่ยนไปเช่นถามได้นะแต่พี่จะทำให้น้องดูเป็นตัวอย่าง นะครับถ้าพี่ทำอะไรให้น้องดูเป็นตัวอย่างพี่ประสบความสำเร็จระดับนี้เนี่ยนะน้องก็สามารถประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับพี่ก็ได้เพียงแค่ถ้าน้องยังไม่รู้น้องไม่รู้วิธีการจะทำยังไงน้องก็แค่ทำตามพี่หรือถ้าน้องไม่อยากจะถามไม่อยากจะศึกษามากเนี่ยนะน้องถามพี่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้ดีเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับสิ่งต่างๆแบบนี้ถ้าเราทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างนะครับคนทุกคนก็จะสามารถ นับถือแล้วก็ดูว่าเราเป็นผู้นำที่สำคัญเรื่องของความกระตือรือร้นนี่ก็สำคัญนะครับ เช่นบางทีมาอินทราเนี่ยนะครับบางทีเรานัดเขาเนี่ยน้องเดี๋ยวเจอกันนะอินทรานะครับพี่ค่ะพี่พอนัดกันนัดกี่โมง 5:30 นนะฮะบางทีเรานัดเขา 5:30 นเนี่ย 5 โมงเข้ามาแล้วนะครับแต่เราเนี่ยมาตอนประมาณ 6 โมง บางคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เป็นใช่ไหมฮะไม่เป็นนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความกระตือรือร้นนะครับคือทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างนะครับนัดเขากี่โมงเราต้องไปก่อนนะครับข้อต่อไปครับบอกความคาดหวังหรือนะครับการที่เราจะตั้งเป้าหมายกับเขาให้ชัดเจนในครั้งแรกที่เราพูดคุยกับเขานะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยรู้สึกว่า บางทีคุยกับเราปั๊บหนึ่งด้วยบุคลิกของตัวเราเองเนี่ยนะครับบางทีแล้วดูแล้วมันคลุมเครือเนาะนะฮะดูแล้วคลุมเครือไม่รู้ว่าเราจะดูแลเขาอย่างดีหรือเปล่านะครับเราสามารถพูดกับเขาได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยเหตุผลที่พี่เนี่ยเป็น น้องเนี่ยจะเลือกพี่เป็น upline เนี่ยเพราะวันนี้เนี่ยพี่จะเป็นคนดูแลน้องจะเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องจะเป็นโค้ชให้กับน้องนะครับแล้วเราก็จะสำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับคราวนี้ไปดูข้อต่อไปครับข้อต่อไปนั่นนะครับสิ่งที่เขาบอกว่าเรานัดประชุมเพื่อสร้างทีมกันบ้างหรือเปล่านะครับ ในต่างจังหวัดเท่าที่ผมได้ไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเขาจะจัดประชุมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับอันนั้นก็เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มาอินทราเหมือนกับเรานั้นนะครับแต่ว่าเขาก็มีการจัดประชุมแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังต่อว่าในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเรามาอินทราปั๊บหลังจากกลับจากอินทราไปเนี่ยนะครับ1หรือ2วันหลังจากนั้นถ้าเรามีผู้มุ่งหวังเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเรามีการจัดประชุมกับเขาเองบ้างหรือเปล่านะครับหรือบางกลุ่มเนี่ยก็มีการจัดประชุมหลังจากเลิกอินทราก็มีถูกไหมครับเขาเรียกว่าการจัดประชุมตรงนี้มันสร้างขึ้นเพื่ออะไรเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับทีมงานนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมงานหรือเป็นการอธิบายสิ่งที่เขาอยากจะถามแต่เขาไม่กล้าถามเพิ่มเติมนะครับจะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นครับลองดูครับว่าเราให้รางวัลกับผู้ที่ร่วมมือและทำงานหนักกับเราหรือเปล่าการที่ทำธุรกิจนี้เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยการให้รางวัลอาจจะไม่ต้องให้รางวัลกับคนทั้งหมดก็ได้แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ถ้าตัวเราเองทำงานเราเคยให้รางวัลกับตัวเองแล้วหรือยัง นะครับการทำงานหนักมากที่สุดในชีวิตวันนี้บางทีเราทำงานหนักโดยที่เราเองก็ ลืมให้รางวัลกับตัวเองนะครับลืมให้รางวัลกับตัวเองนะครับบางครั้งการซื้ออาหารที่อร่อยอร่อยสักมื้อหนึ่งแล้วทานกับครอบครัวที่เรารักเนี่ยบางทีมันก็ถือเป็นการให้รางวัลกับตัวเองมากที่สุดเหมือนกันนะครับก็ต้องลองดูข้อต่อไปครับลองดูครับว่าวันนี้เรายอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลได้หรือเปล่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวันนี้ร้อยพ่อพันแม่เนาะไม่มีใครที่มีบุคลิกเหมือนกับเราทั้งหมดไม่มีใครจะสามารถทำอะไรที่มันโดนใจเรามากทั้งหมดนะครับเราก็ต้องเปิดใจกว้างๆแล้วก็ต้องดูว่าคนคนนี้ที่เป็นทีมงานของเราคนคนนี้ที่มาเป็นผู้บริโภคที่เราดูแลนั่นนะครับแต่ละคนวิธีการที่เราจะ service หรือการจะดูแลเขาเนี่ยมันก็ต้องแตกต่างกันไปไม่ใช่ว่าวิธีที่เราเรียนมาว่าจะต้องดูแลเขาแบบนี้แล้วดูแลแต่ละคนเหมือนกันทั้งหมดก็ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่ชอบให้ไปวุ่นวายกับเขานะครับแต่การส่ง SMS ไปหา แต่รู้ว่าเขาชอบเล่น Facebook นะครับการคุยกับเขาผ่านในช่องทางเหล่านั้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า มันมีความสนิทสนมมากขึ้นนะครับหรือบางคนเนี่ยไม่ชอบเล่น Facebook นะครับไม่ชอบ SMS แต่ชอบเจอหน้านะครับอย่างนี้เราก็ดูแลเขาได้เหมือนกันก็คือวิเคราะห์ว่าคนแต่ละคนเขาเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับลองไปดูข้อต่อไปครับนอกจากยอมรับความแตกต่างแล้วเนี่ยเราเคยชมคนอื่นบ้างหรือยัง นะครับการเป็นผู้นำที่ดีวันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าการให้คำชมกับคนที่เขาทำงานกับเราเนี่ยเราเคยชมเขาหรือเปล่านะครับหรือประชุมเสร็จแล้วก็แล้วกัน นะครับการที่เป็นผู้นำเนี่ยบางครั้งต้องมีการแสดงคำชมกับผู้อื่นบ้างนะครับมนุษย์เราในวันนี้เนี่ยนะครับบางทีบ้านอยู่ติดกันเรายังไม่เคยคุยกันเลย นะฮะยิ่งถ้าเป็นมนุษย์กรุงเทพด้วยเนี่ยนะบางทีบ้านอยู่ติดกันเปิดประตูหน้าบ้านไปเนี่ยคนข้างบ้านเลยไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับแต่จำได้ว่าอยู่ข้างบ้านนี่แหละนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยปากหนักไม่กล้าจะพูดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชมคนอื่นบ้างเริ่มต้นง่ายๆวันนี้ถ้าใครมีครอบครัวกลับไปบ้านลองชมลูกตัวเองซะหน่อย นะฮะกลับไปบ้านลองชมสามีซะหน่อยนะครับเริ่มต้นง่ายๆฝึกง่ายๆหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราชมใครออกไปจากใจแล้วเนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกดีจริงๆเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นการชมจากใจของเราจริงๆนะครับข้อต่อไปครับลองดูครับในเรื่องของรับฟังคนอื่นเป็นหรือเปล่าการฟังเนี่ยมันมีวิธีการฟังหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังแบบ3 มิติฟังแบบ360 องศาแต่จริงๆแล้ววิธีการฟังที่ง่ายที่สุดแล้วทำได้เลยคือเราฟังด้วยหัวใจของเรานะครับการฟังด้วยหัวใจจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามียอดเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราเป็นคนที่พูดอย่างเดียวไหม หรือเราเป็นคนที่ฟังอย่างเดียวหรือเปล่าการพูดคุยกับผู้มุ่งหวังหรือผู้บริโภคเนี่ยนะครับเป็นการพูดแบบตัวต่อตัวหรือ face to face ซึ่งเราจะใช้บ่อยมากนะครับสิ่งที่จะทำให้ยอดมันเกิดคือวันนี้เราฟังเป็นไหมการฟังคือฟังว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราจะตอบสนองสิ่งที่เขาพูดมาได้อย่างไรนะครับนั่นเป็นการฟังที่ดีครับวันนี้ถ้าเราฟังดีๆโดยที่เราอย่าไปถือตัวหรือมีอคติในการฟังเนี่ยนะครับเราจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเยอะแยะทีเดียวนอกจากนั้นครับลองไปดูข้อต่อไปวันนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเลือกใครสักคนเป็นทีมงานของเราเราเลือกโดยที่เราหว่านแหหรือเราเลือกคนที่เรามองว่าเขาสมควรหรือเขาต้องการนะครับเราหว่านแหหรือเปล่าหรือเราเฉพาะเจาะจงหรือเปล่าบางครั้งถ้าหว่านแหไปแล้วดูแลไม่หมดก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะนะครับแต่วันนี้ถ้าเราดูแลคนเพียงแค่ไม่กี่คนนั้นนะครับให้ดีที่สุดนะครับสอนเขาให้เก่งให้เร็วที่สุดเหมือนที่เราดูแลเขาเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับคราวนี้เครือข่ายมันจะเกิดขึ้นได้อย่างเข้มแข็งและแข็งแรงทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับลองไปดูฮะวันนี้เนี่ย ท่านกับทีมงานของท่านเนี่ยร่วมกันกำหนดเป้าหมายหรือเปล่าในการที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับบันไดขั้นแรกเนี่ยที่เดินเข้ามาด้วยกันคือเป็นบันไดที่เรียกเป็นตำแหน่ง star นะครับนะฮะเป็นตำแหน่ง star พอหลังจาก star ปั๊บเรามีการสร้างแรงจูงใจกันหรือเปล่าแรงจูงใจสร้างง่ายๆเริ่มจากสร้างให้ตัวเองก่อนนะครับการที่บางคนบอกเอ๊ะทำไมสร้างแรงจูงใจให้กับคนอื่นกับทีมงานไม่ได้สักทีนะครับการ motivate เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการที่ motivate ตัวเองก่อนนะครับ motivate เริ่มจากอะไรบ้างตื่นเช้ามาเนี่ยเคยพูดกับตัวเองไหมว่า ฉันเก่ง ฉันสวยฉันหล่อนะฮะหรือตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บอ้วนชิบเป๋งเลยว่ะ แก่ไปเยอะเลยเนอะนะนึกออกไหมนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งคือวันนี้ชมตัวเองบ้างหรือเปล่าเราชมตัวเองเก่งขนาดไหนเราให้กำลังใจตัวเองบ้างไหมนะครับหรือวันนี้เนี่ยเรารู้สึกแต่ว่าเรามีทีมงานฉันอยากให้กำลังใจทุกคนแต่ตัวเองเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเราก็อยากได้กำลังใจเหมือนกันเนาะถูกไหมเราก็อยากได้กำลังใจอ่ะแต่บางคนนั่นนะครับเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวเป็นคำพูดที่จริงนะบางทีพอตำแหน่งสูงขึ้นนะครับเราก็รู้สึกว่าหัวโขนมันสูงขึ้นนะครับน้ำหนักมันมากขึ้น จริงๆแล้วอยากได้คำชมนะอยากได้คนดูแลนะฮะแต่บางครั้งบอกว่าเราจะแสดงพฤติกรรมหรืออารมณ์แบบนั้นให้คนอื่นเห็นไม่ได้เพราะอะไร นะครับเพราะมันเป็นข้อจำกัดที่เกิดจากตัวเองทั้งสิ้นถูกไหมนะครับปลดแอกความรู้สึกนั้นให้ได้ครับ นะครับปลดแอกความรู้สึกนั้นให้ได้จริงๆเราคือคนธรรมดาทั่วไปวันนี้ครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่า สมมุติถ้าผมมีแบงค์พันอยู่ใบหนึ่งนะฮะมีแบงค์พันอยู่ใบหนึ่งแบงค์พันใบนี้เนี่ยนะครับ ผมมีอยู่ใบเนี้ยผมเดินมาแล้วผมก็เดินผ่านเดินถนนธรรมดาเนี่ยนะครับปรากฏพอเดินผ่านธรรมดาปั๊บนะฮะผมก็นึกว่าล้วงกระเป๋าผมนึกว่าแบงค์พันใบนี้เป็นเศษกระดาษ นะครับแล้วผมก็ขยำขยำแล้วผมก็ทิ้งแล้วผมก็เดินไปถามว่าถ้าท่านเดินผ่านมาเห็นแบงค์พันที่ผมทำตกเนี่ยท่านเก็บไหมฮะ แล้วท่านคืนไหมฮะ ท่านคืนไหมฮะ ไม่คืนใช่ไหมฮะ เพราะอะไรเพราะผมไม่อยู่แล้วรู้ถูกไหมเพราะไม่รู้เป็นของใครถูกไหมฮะไม่คืนโอเคท่านเก็บแล้วเก็บแล้วไปใช้ไหมฮะ ฮะ ใช้ไหมใช้ใช่ไหมเอาใหม่นะฮะแบงค์พันใบเดิมแบงค์พันใบเดิมนะเหตุการณ์เดิมผมเดินไปผมนึกว่าแบงค์พันเป็นเศษขยะพอดีมือผมเลอะมากเลยมือผมเลอะผมไปทำอะไรมาแล้วมือเปื้อนน้ำมันผมก็ล้วงกระเป๋าไปนึกว่าเป็นแบงค์พันเนี่ยแบงค์พันเนี่ยเป็นขยะเป็นกระดาษผมก็เอามาเช็ดมือแล้วไม่ได้มองนะฮะแบงค์พันเปื้อนน้ำมันเลยแล้วผมก็ทิ้งแล้วผมก็เดินไปท่านเดินมาเห็นแบงค์พันเปื้อนน้ำมันท่านเก็บไหมฮะ เราไปใช้ไหมฮะ โอ้ เอาใหม่นะฮะ แบงค์พันใบเดิมแบงค์พันใบเดิม ไอ้มือผมเลอะขี้โคลนด้วยอะเลอะขี้โคลนผมก็ล้วงกระเป๋าไปมือมันเลอะผมก็นึกว่าแบงค์พันเป็นขยะผมขยำเช็ดมืออย่างนี้แล้วไม่ได้มองนะแล้วผมก็ทิ้งเผอิญมันไปตกข้างกองขี้หมา ท่านเดินผ่านมาเห็นท่านเก็บไหมฮะ โอ้โห ไม่ค่อยงกเลย ทำไมเก็บฮะ มันเป็นตังค์ใช่ไหมฮะมันเป็นธนบัตรใช่ไหมฮะ เป็นแบงค์ถูกไหมฮะคราวนี้ผมเล่าให้ฟังเหตุผลที่ท่านเก็บเพราะอะไรรู้ไหม เพราะทุกคนมองเห็นว่าแบงค์พันมีค่าถูกไหม วันนี้มนุษย์ก็เหมือนกันครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คือวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรหรือเกิดมาจากไหนก็ตามนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นแบงค์พันนะแต่แบงค์พันเป็นธนบัตรที่มีค่าที่สุดถูกไหมครับสูงที่สุดในตอนนี้นะครับที่เป็นธนบัตรนะครับไม่ว่าเราจะเป็นแบงค์พันที่เปื้อนด้วยขี้โคลนเป็นแบงค์พันที่จะเปื้อนด้วยน้ำมันหรือเราจะเปื้อนแล้วจะอยู่ข้างกองขี้หมาเนี่ยนะครับแบงค์พันทุกใบมีค่าทั้งหมด นะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คืออะไรคนทุกคนมีค่าเหมือนกันหมด ไม่ว่าตอนนี้เราจะตำแหน่งอะไรนะครับหรือตำแหน่งเราจะสูงขนาดไหนอายุจะมากขนาดไหนนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คือมนุษย์ทุกคนมีค่าเท่าๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกค่าของความเป็นมนุษย์ด้วยคำว่ายึดติด นะครับนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ในเรื่องนี้เอาไปดูต่อครับพอเราสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองได้นะครับเรามีพลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับลองไปดูข้อต่อไปเขาบอกว่าอย่างนี้ ข้อ 11 วันนี้เราสามารถยอมรับความผิดพลาดของคนอื่นได้ไหมนะครับแต่ก่อนที่จะยอมรับความผิดพลาดของคนอื่นวันนี้เรายอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้ไหม นะครับหลายคนที่บอกว่ากำลังใจวันนี้ที่มันลดน้อยลงไปเรื่อยๆเนอะนะครับ เหตุผลเพราะว่าวันนี้บางครั้งเราทำผิดขึ้นมาปั๊บเราโทษตัวเองอย่างเดียว ฉันไม่ดีฉันมันแย่ฉันมันเลวผมมันแย่ผมมันเลวผมมันเสียผมมันแตกไปนะแล้วแต่นะครับแต่คราวนี้เรายอมรับความผิดพลาดได้ไหมนะครับคราวนี้การยอมรับความผิดพลาดเนี่ยวิธีการยอมรับความผิดพลาดถ้าอยากทำให้ตัวเองมันมีกำลังใจมากขึ้นขอบคุณตัวเองทุกวันถ้าวันนี้ท่านทำอะไรผิดนะครับกลับไปบ้านก่อนนอนนะฮะขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณสำหรับเรื่องราวร้ายๆที่ทำให้วันนี้ฉันมีพลังเพิ่มมากขึ้น ในการที่จะทำให้ตัวฉันเนี่ยนะครับสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไว้ได้ด้วยดีถูกไหมครับแต่วันนี้เวลาที่เราผิดพลาดขึ้นมาปั๊บเราจะโทษตัวเองตลอดว่าฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยทำไมฉันเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลกทำไมฉันทำแบบนี้ถูกไหมครับ วันนี้เราจะมีกำลังใจนะครับเราจะมีพลังมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถโน้มน้าวคนอื่นได้ถ้าเรามีแรงจูงใจของตัวเองก่อน
นี่นะครับเทคนิคดีๆนะครับในการที่จะสร้างภาวะผู้นำเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับว่าจะสร้างให้ตัวเองมีภาวะผู้นำอย่างไรและมีบุคลิกภาพที่เป็นผู้นำอย่างไรครับ